เดชภานุ ส.พงษ์อมรครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมสองอาทิตย์กว่าๆซ้อมอยู่ที่
ซ้อมอยู่ที่ไหนครับไฟต์นี้
ส.พงษ์อมรครับ
อยู่ที่ใต้
ครับ
มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมอะไรบ้างที่นั่น
มีชันแดงมียูโรมีพวกพี่ๆครับ
ก็คือในค่ายช่วยกันเนาะ ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้ว
อายุสิบห้าครับ
เราสูงเท่าไหร่ครับ
สูงร้อยเจ็ดสิบได้ครับ
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
น้ำหนักปล่อยๆสี่สิบเก้าครึ่งครับ
อืมเราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
มวยเข่าครับ
แล้ววันนี้เราเจอกับ เพชรดำ
ครับ
เคยเจอกันไหม
เคยเห็นเขาต่อย
เคยเห็นเขาต่อยแต่ยังไม่เคยต่อยด้วยกัน
ครับ
อันนี้เป็นไฟต์แรกเลย
ครับ
แล้วได้ศึกษาเกมการต่อยเขามาป่ะ
ก็อยู่ที่ใต้เคยต่อยรายการเดียวเคยเห็นเขาต่อย
อืมเขาเป็นมวยสไตล์อะไรจำได้ไหม
มวยเตะเตะขาครับ
อืมแล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนยังไง
ก็วางแข้งเข้าจับในครับ
อืมก็คือตามสไตล์เราเลยว่างั้นเถอะ
ครับ
ยังเปิดโควิดมาแล้วนี่เราได้ต่อยมั้งยัง
ต่อยมาแล้ว
ต่อยที่ไหนครับ
ต่อยที่ราชดำเนินหนึ่งหนแล้วก็ที่ภาคใต้หนึ่งหน
อ๋อต่อยภาคใต้กับที่ราชดำเนินนี่ราชดำเนินนี่ล่าสุดเลยป่ะ หรือ
ครับ
อยู่ที่ใต้ก่อน
ไอ้ราชดำเนินล่าสุด
อืมวันนั้นต่อยใครไว้ที่ราชดำเนิน
สิงห์ขาว
เป็นไงวันนั้น
แพ้คะแนน
พลิกแพ้เขาหรือแพ้ขาดเลย
พลิกแพ้
พลิกแพ้เขาวันนั้นเวทเท่าไหร่ครับ
ร้อยสองครับ
แล้ววันนี้
อันนี้ร้อยหนึ่งครับ
แล้วเมื่อกี้สอบชั่งแล้ว
ครับ
ผ่านเลย
ผ่านครับ
อืมก็เลยสบายๆเลยไม่มีปัญหาเนาะ
ครับ ครับ
อืมเราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดนี่กี่ไฟต์แล้วประมาณ
ประมาณเจ็ดสิบแปดสิบไว้นะ
เจ็ดสิบแปดสิบไฟต์ได้อ่ะเราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
ครับ สุราษฎร์ครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้นะ
ฝากพี่น้องแฟนคลับและ เอฟ ซี สปมช่วยเป็นกำลังใจด้วยครับคืนนี้เต็มที่ครับ
เต็มที่แน่นอนเนาะเกิดไม่เกิดวันนี้
ครับ เกิดครับ
ต้องเกิดแล้วนะไม่งั้นพี่มอนแย่เลย
ครับ ครับ
เอาของน้องชาย